ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมนะครับ คนนี้เป็นเหยื่อ V2K วันนี้ก็เป็น EP ที่ต่อจาก EP เมื่อวานนะครับ เพราะว่าอธิบายได้หน่อยนึงแล้วมันก็ตัดนะครับโทรศัพท์เนี่ยตัดพื้นที่เต็มหรือเปล่าไม่รู้นะเรานี้ก็ เป็น EP ต่อที่ของ EP ที่6นะครับ6 EP ที่6/1ว่า วิธีการจัดฉากใส่ร้าย นะ ทางความรู้สึกนึกคิดเนี่ยของ V2K เนี่ยมันมี กลไกอะไรบ้างนะ ทำยังไงให้รู้ทันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละวันผมบอกไว้แล้วว่า เหยื่อทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อเราเรียกคำว่าเหยื่อก็ได้นะเหยื่อทุกคนที่โดนไอ้คลื่นเสียงพวกเนี้ย วันๆเนี่ยมันจะคลุกอยู่กับอะไรมันจะคลุกอยู่กับกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ มันจะคลุกอยู่กับกิจวัตรประจำวันของเราแล้วก็ เรื่องราวของเรา นะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ในความรู้สึกนึกคิดตลอดทั้งวันแม้กระทั่งตอนนอนผมบอกไปแล้วว่า ไม่ใช่ตัวตนเรา ตัวตนเราได้แต่อะไรรู้ไหมมันถูก การถูกเชื่อมต่อเนี่ยเป็นการ ถ่ายเทบางอย่าง คิดให้เห็น รู้สึกให้ได้สัมผัส อารมณ์ที่จะต้องเข้าร่วม สิ่งเหล่านี้ มันเป็นกลไกในการเป็นกระบวนการเป็นรูปแบบ ในการที่จะต้อง นำทาง ทุกอย่างต้องนำทางให้กับเหยื่อ นำทางด้วยอะไรบ้างความคิดนำทางด้วยอารมณ์นำทางด้วยความรู้สึก ทุกอย่าง เห็นไหม ถึงเรียกว่า control เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงจำกัดของ คำว่า ตกเป็น เป้าหมาย หรือตกเป็นเหยื่อ คือ มนุษย์อีกคนนึงถ่ายทอด จิต ความรู้สึกนึกคิดแม้กระทั่งจิตใต้สำนึก มันทำให้เราเนี่ยอยู่ในวงล้อมของด้วยคำว่าต้องมีเสียง และเสียงพวกมันเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของเป็นเสียงแบบจิตวิทยา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ในคลิปก่อนในคลิป EP ที่5เนี่ยให้ถอดจิตวิทยาว่าภาษาพูดมันต้องการอะไร นะแล้ววิธีการเหล่านี้ เราจะเห็นเจตนา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันเนี่ยผมถึงบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในแต่ละวันนะครับ มี เรื่องราวที่เกิดขึ้นในความคิดโดยที่ไม่ใช่ของเรามีความรู้สึกที่เกิดขึ้น ในตัวเรา โดยที่ไม่ใช่ของเรามีอารมณ์ที่เกิดขึ้นมา โดยที่ไม่ใช่อารมณ์เรามันต้องการให้เราเข้าร่วมและนำพาไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในการขับเคลื่อนเพื่อใส่ร้ายให้เหยื่อเนี่ย เข้าใจผิดกับสิ่งที่เกิดในสภาวะ ทางด้านจิตใจ ทางด้านความคิด ทางด้านจินตนาการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเนี้ย จะต้องโสมม คิดโสมมรู้สึกไม่ดี มีอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวมันคือต้นแบบฉบับ คนที่ไม่รู้เนี่ย คนที่ไม่รู้ตัว หรือว่าคนที่ไม่รู้ เกี่ยวกับสภาวะพวกนี้ ก็จะเข้าใจผิดว่าสิ่งที่เกิดนั้นมันสร้างได้ มันทำได้ มันเลยใช้คำจิตวิทยา ว่าสิ่งเหล่านี้ มันสามารถทำให้เราโมโหได้มันสามารถทำให้เราหงุดหงิดได้มันสามารถทำให้เรามีอารมณ์ได้ แต่ถามว่า ก็กูไม่มีอารมณ์กูไม่มีความรู้สึก กูไม่ได้คิดแล้วสิ่งพวกนี้มันโผล่มาจากไหนมันเป็นของใครกัน เราก็เลยต้องมาตามหาที่มากันว่าสิ่งเหล่านี้ คืออีกหนึ่งคน ที่กำลังถ่ายทอดจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกความรู้สึกนึกคิด เพื่อให้เรานะครับเข้าใจผิดนะครับใน EP นี้ ผมมา แตกรายละเอียดให้ทุกคนเข้าใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ จัดฉากใส่ร้ายไอ้คำกล่าวหาใส่ร้ายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงสิ้นวันเนี่ย การจัดฉากใส่ร้ายเหล่านี้คือการ จริงๆแล้วถ้าเรามองหรือว่าถ้าเรา มีจุดยืนสักจุดหนึ่งที่ได้เห็นมันรู้สึกนึกคิดและจินตนาการ ในสิ่งในกระบวนการที่มันทำในแต่ละวัน เราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับ ถ้ากับว่ามัน เอาผิดตัวมันเองมันต้องการให้เราเข้าใจผิดกับความรู้สึกที่มันมี มันต้องการให้เราเข้าใจผิดกับอารมณ์ของมัน มันต้องการให้เราเข้าใจผิดกับจินตนาการแม้กระทั่งความคิด และยังมีอื่นๆอีก อันนี้เป็นหลักๆที่เอาหยิบขึ้นมาพูด นะครับ เหมือนมัน จัดฉาก ใส่ร้ายและก็เอาผิดตัวมันเองมันรู้สึกอะไรเดี๋ยวมันก็จะมาใส่ร้ายเรา มันคิดอะไรเดี๋ยวมันก็จะเอามาใส่ร้ายเรา เท่ากับว่าแม่งมัน เอาผิดตัวมันเองและมันเอาผิดตัวมันเองในทั้งวัน นะครับนะ วันๆ แค่รอดู ว่ามันออกแบบอะไร แต่จริงๆอ่ะเราใช้ชีวิตแต่เราต้องแยกให้ได้ นะการแยกเนี่ยก็คือจะหมายความว่า แยกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ใช่ตัวเรา มันเริ่มจากอะไร แล้วเราจะสามารถเห็นได้แบบไหน วันๆนะครับ เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบปกติไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวพอเราไม่สนใจความเข้มข้นหรือว่าความชัดเจนในการที่จะเห็นเนี่ย มันมี นะครับมันมี วันๆนะครับ รอดูนะครับว่ามันเนี่ยออกแบบความคิดอะไรว่ามันรู้สึกอะไร ว่ามันมีอารมณ์กับอะไร ในเหตุการณ์ของเรามันต้องมานั่งนะครับในความเป็นจริงนะครับในหลักตรรกะในความเป็นจริงเนี่ย มันต้องนั่ง และเพื่อดูพฤติกรรมเราดูพฤติกรรมในชีวิตประจำวันแล้วเราว่าเราทำอะไรบ้างมันสามารถที่จะ เหมือนมันอินตามเอาไงมัน inner มันมาเต็ม นะครับอินตามกับเหตุการณ์ของเรา เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ คำว่า sensitive ก็จะเข้ามาว่าเอ้ยเรามีเขาเรียกว่า เป็นเรื่องของ sensitive กับอะไรแต่ เราไม่ได้แสดงละเราไม่ได้มีความรู้สึกร่วมด้วยกับเหตุการณ์แต่ไอ้พวกนี้ ต้องรู้สึกแทนเรา นะครับต้องคิดแทนเราแตกจินตนาการออกไป นะแตกจินตนาการออกไป มันจะ เหมือนมันทั้งคำนึงทั้งคิดถึง อุ้ยเยอะแยะมากผมบอกเลย รายละเอียดเหล่านี้เป็นรายละเอียดเล็กๆนะแต่มีผล ถ้าเรามองไม่เห็น นะครับแต่จริงๆอ่ะ กูไม่คิดเราไม่ได้คิด แต่ เดี๋ยวมันก็คิดให้ เดี๋ยวมันก็รู้สึกให้กับเหตุการณ์เราทุกทั้งวัน นะครับผมถึงบอกไงแม้กระทั่งเรานอนเนี่ย มันยังเอาความฝันมาใส่ร้าย มึงได้กับแม่ตัวเองคือความเป็นจริงมีใครเอากับแม่ตัวเองก็ไม่มี มีใครทำร้ายพ่อแม่ตัวเองไหมไม่มีมันใช้รากฐาน ในการเรียกว่าผูกจิตใต้สำนึกเปลี่ยนจิตใต้สำนึกมันเอาความรู้สึกที่ไม่ดีของมันเข้าไปในตอนที่เราหลับ เป็นจินตนาการของอีกหนึ่งคน ที่เอาไว้เพื่อ จัดฉาก ว่าสิ่งที่เกิดภายใต้ในตอนที่เราหลับเนี่ยในจินตนาการเนี่ยเป็นของเรา มันกล่าวอ้างว่าเป็นของเราแต่จริงๆนะมันเป็นจินตนาการ เป็นความรู้สึกเป็นเรื่องอุบาทที่เกิดขึ้นจากอีกตัวหนึ่ง ที่จะเอาผิดเรา ผมบอกไว้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันๆให้รอดูว่ามันออกแบบอะไร นะเดี๋ยวมันอ้าปากการพูดของมันอ่ะผมมองว่าเป็นความโง่ เดี๋ยวมันก็โง่ให้เราฟัง เดี๋ยวมันบอกเจตนาหมดนะครับความเป็นจริงจับกลุ่มทุกอย่างผมบอกเลย พวกนี้คือลวงโลกลวงความคิดนะ เปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเหยื่อเปลี่ยนความคิดของเหยื่อมีอารมณ์แทนเหยื่อทุกอย่างผมบอกเลยว่าทุกอย่างเพราะนั้นเนี่ย พวกมัน คือ ต้นแบบฉบับของการที่จะคอนโทรลให้อยู่ในเรื่องของในด้านลบ เพราะฉะนั้น นะครับ ยิ่งเรารู้ตัวเองมากเท่าไหร่ จิตใจเราก็จะไม่ถูกทรมาน การที่มันได้ทรมานใจจิตใจตัวของตัวมันเองนั่นหมายความว่า มันคือต้นแบบฉบับ ต้องให้เรารู้สึกตามมัน ก็ถามว่าก็กูถ้ากูไม่รู้สึกแบบมึง มันเดี๋ยวมันหนักกับตัวมันเองเดี๋ยวมันบีบตัวมันเองเพื่อให้เข้าสู่ ความทรมานเข้าไปอีกเดี๋ยวมันทรมานตัวมันเอง จิตใจความคิด ความรู้สึก นะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกทุกคนเลยครับเน้นย้ำเลยนะครับ วันๆเนี่ย มันออกแบบอะไร เราไม่ต้องสนใจเดี๋ยวพอเราไม่สนใจปุ๊บเดี๋ยวมันก็เน้นเดี๋ยวมันจะย้ำทางความคิด และก็เอาออกมาพากใส่ร้ายเรา จับความจริง นะใช้ความจริง ใช้ความจริงจับ กลุ่มจิตวิทยา จับกลุ่มความรู้สึกก็เลยผมถึงบอกว่าวันๆให้รอดูว่ามันออกแบบอะไรรู้สึกอะไรคิดอะไร ทุกอย่างที่มันเอามาพากใส่ร้ายที่มันพูดกับเราอยู่ตลอดเวลานั่นคือมันกำลังสบถตัวมันอยู่ นะ มันกำลังสบถตัวมันมันกำลังสาธยายมันกำลังหารายละเอียด ทุกมุมที่จะใส่ร้ายแต่หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราดูหรือฟังดีๆ เป็นการ มันกำลังให้รายละเอียดว่ามันกำลังรู้สึกอะไรมันกำลังคิดอะไรมันกำลัง สภาวะของจิตใจมันเนี่ยเป็นแบบไหน เดี๋ยวมันสาธยายให้ฟังแบบละเอียดเลยเพราะนั้น คำ ใส่ร้าย คือคำสารภาพทั้งหมดครับทุกคน นะครับ คำสารภาพคือ คำใส่ร้าย คือคำสารภาพทั้งหมด ลองไปเอาสิ่งที่ผมพูดลองเอาไปย้อนดู ลองเอาไปวิเคราะห์ดูลองเอาไป ทำการบ้านกัน นะครับว่าสิ่งเนี้ยเฮ้ย เรายังไม่รู้สึกเลย มารู้สึกแทนเรา มารู้สึกไปแล้วเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเซนซิทีฟรุนแรง มันอ่อนแอจริงๆอ่ะ มันอ่อนแอมากๆอ่อนแอเรื่องความรู้สึกมัน sensitive ไง มัน sensitive ไวกับเหตุการณ์ของเรากับเรื่องของเรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเนี้ย เหมือนสุขภาพจิต ถูกทำลายสุขภาพจิต ถูกทำลายเรื่องความรู้สึก เพราะมันต้องทำตัวมันเอง รูปแบบมันอะ ทำลายมันนะ ไม่ใช่ทำลายเราเนี่ย ไม่ได้เข้าร่วมกับสื่อต่างๆที่มันจะต้องการเจตนาให้เราเนี่ยรู้สึกหรือว่านึกคิดในแบบตัวที่ ต้นฉบับก็คือตัวมันที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นไปตาม ในเมื่อเราไม่เป็นไปตามมันก็ต้องหนักกับตัวมันเองเพื่อให้เข้าอะไรเพื่อให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเอามาหลอกเราได้เพื่อให้เราเข้าใจว่า แล้วก็เป็นจิตวิทยาออกมา กูทำให้มึงรู้สึกแบบนั้นนะ กูทำให้มึงรู้สึกไม่ดีนะกูทำให้มึงมีอารมณ์นะนี่เห็นไหม แล้วมันก็สาธยายตัวมัน สุดท้าย กลายเป็น เขาเรียกว่า มัน คำใส่ร้ายทุกคำ คือคำสารภาพมันสาธยายตัวมันทุกวันผมบอกเลย ตั้งแต่ตื่นมา ยันเรานอนอีกรอบหนึ่งนะ นี่เป็นแบบนี้ นะครับนี่คือรูปแบบตัวเองและเรามองย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใครได้รับผลกระทบ มึงต้องทรมานใจมึงเองมึงต้องรู้สึกแย่กับตัวมึงเอง แต่มันเสือกย้ายแค่จาก กิจวัตรประจำวันของมันอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเรา มันรู้สึกแทนเราทั้งวันทุกเรื่องราวของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความจริงจับกุมไปทุกอย่างผมบอกเลยใช้ในการจับกุม สิ่งเหล่านี้ นะ ก็ ท้ายคลิปก็อยากจะเน้นย้ำทุกคนว่า V2K ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับเป็นแค่กุศโลบายนะ มันอุปโลกนะมันประโคมว่าสิ่งคือที่น่ากลัวที่สุดภายใต้ในจิตใจของมนุษย์จริงๆเราดับที่เราเองนะดับที่ตัวเราได้อะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้นอกจากเราจุดที่ตัวเราเอง จุดในเรื่องของอารมณ์จุดในเรื่องของทุกอย่าง ผมถึงบอกไงว่าดับที่ตัวเราเอง มันจุดให้เราจุดตัวเองได้แต่คนอื่นจุดเราได้ไหม ไม่มีใครจุดเราได้ไม่มีใครมาสามารถทำให้เรามีอารมณ์ได้ เดี๋ยวมันจุดตัวมันเองในทุกๆเรื่องความรู้สึกนึกคิดและแม้ด้านอารมณ์นะครับ ดับที่เรา ยิ่งตัวเรารู้ตัวเราเองมากเท่าไหร่จิตใจเราก็จะยิ่งไม่ถูกทรมาน ผมบอกเลยนะ คำใส่ร้าย ที่มันกล่าวอ้างมาที่มันใส่ร้ายเราทุกวัน คือคำสารภาพจากตัวมันสาธยายตัวมันให้ฟังทุกอิริยาบถ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่แล้วยังไม่สมบูรณ์นะ EP นี้ก็โอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงตื่นรู้และเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจที่เกิดขึ้นในความคิดและความรู้สึก นะ ตัวเราก็เป็นตัวเรามันเป็นเราไม่ได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ